หมูขาเนาะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวทำคลิปไปนะ เอา ลาวพัฒนานะจ๊ะมดแต่ยากหลานไม่เป็นไรให้พี่น้องเอาลาวพัฒนา ลาวพัฒนามาเนี่ย ลาวพัฒนาอุ้ยไม่ได้จับเบิ้งซีสามเมียนบ่ ที่แรกได้ตัวนี้นะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่หนูว่าจริงๆ ตัวนี้นะ สับไพ่ว่ามันผิดสามตัวผิดตัวเดียวพะนะ สามตัวผิดตัวหนึ่ง พี่น้องจับเอาเด้อขอให้คนที่จับไพ่เบิ่ง
กาลีกาล
เบิ่งี สามตัวจับไพ่ว่าผิดตัวหนึ่งในสามตัวนี่ มันนี่เขาจับไพ่ตัวนี้ขึ้นอยู่เด้
กากา ดี
หกเก้าสองนี่ หกเก้าสองจะได้ก็จับก็เป็นหกเก้า หกสอง สองเก้าแม่นบ่ กันหนึ่งหกไปหนึ่งตัว กันหนึ่งหกไว้หนึ่งตัวนะกันหนึ่งหกไว้หนึ่งตัว ลาวพัฒนาเดี๋ยว แปด ไม่มีปากกาเมจิเด้อพี่น้องเอ้ย ยากหลายหมดแต่ ตัวนี้จับให้ว่ามันมันมันคาดเคลื่อนแต้มหนึ่ง มันผิดอันหนึ่งจะว่าผิดตัวใดดอก ได้สองคุยละแต่ว่าตัวนี้มันจับเกี่ยวคู่จะได้ เอาไหนไปสลับอันไหน สลับเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืม ซ้ำนี่ไม่ต้องเอาหลายตัว เอาแขนแขนกันตัวนี้
ลีกาลีกาลี
กันตัวนี้ตัวหนึ่ง ลาวพัฒนา ฮานอยตัวไหนเลขฮานอยจดไว้ไหนแล้ว เลขฮานอย เลขฮานอย เดี๋ยวเดี๋ยว เลขฮานอยเขาจดไว้ใส่เนาะตัวนี้ เลขฮานอย เลขฮานอยนี่เด้อเนี่ย
เก็บขี้ยังครับขี้แตกยังครับ
เลขฮานอยพี่น้องฮานอย
ยังไม่ขี้แตกนะครับ
ไหนล่ะจุดไว้ไหนล่ะ
ยังไม่ขี้เลยนะครับ
เลขฮานอยนะ เลขสามตัวตัวนี้
ยังไม่ขี้นะครับ ยังไม่ขี้นะครับ
เลขสามตัวในอีกตัวหนึ่ง ก็สิได้เฮ็ดคลิป แค่นี้ละ สี่หนึ่งสี่หกห้าสี่หนึ่งหกห้า สี่สองหกแปดเลขสามตัวทำนี้ โอ้ยมือว่านนี่เล่าสตาร์ ว่าแต่จะของซื้อไว้แล้ว เลยมาถือน้ำมูจ่อยว่าแต่กดไว้แล้วว่าแต่ยากหลายเลยมากดที่หลังี
กาด
กาดีตัวไหนตอม
ไมโคร
ไม่เขา
ตัวหนึ่งแปดสี่ตัวหนึ่งแปดสี่เลขห้าน้อยเอา
อันนี้จดนี่ให้ยานะจดนี่เขียนให้ยานะ เขียนมันเขียน
เฮ้ยพี่น้อง
มาเขียน
อันนี้เล่าเด้อข้างบนเล่าอันล่างเป็นน้อยเด้อโอ้ยมีเวลาเฮ็ดให้
อืม
ตอมในกาดีชี้ดิตอมกาดีอันไหน กาดีอันไหนชี้กาดีอันไหนชี้ยายหน่อย ตัวไหนออก ไหนตัวไหนออก ชี้กาดีให้ยายหน่อยไหนตัวไหน เนี่ยตัวนี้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 เขาซับให้เบิ่งว่ามันผิดตัวหนึ่งในสามตัวบนพะนะ ในสามตัวบนมาผิดตัวหนึ่งจะเอาไดมาใส่อันไหนแต่ในนี่นี่ว่ามีสองตัวเข้าคู่กันพะนะ เข้าคู่กันคันเดียวสี่ตัวเอาไหนมาใส่เอาแปดเตี่ย แปดเอาแปดมาใส่เป็นสี่ตัวเตี่ย หึ อันนี้มันผิดตัวหนึ่ง มันติกลับแบบใดเป็นหกแปดสามเตี่ย
ติดไหมขีดดู เออนี่ติด
ไม่คนนึงให้สามแปด สามแปดมันนี่เด้ห้าน้อยพร้อมเด้นี่ แปดสี่สามแปด สองหกมาบ่เดี๋ยวสองหก สองหกแปด เลขสามตัวที่เป็นเลขเลขสามตัวโอ้ยเล่าสตาร์เลขไปจับว่าออกอีหยังวะ ไม่ได้จับเล่าสตาร์ เลขสามตัวฮานอยมีตัวนี้นะ ว่านี่ก็ ออกอยู่จับคู่มาออกจับคู่เอามาออก ชี้กาดีตัวไหน
กาดี
ชี้นะ นี่กาดีตัวไหน ตัวนี้ออกชี้ยายหน่อย เดี๋ยว เอามาชี้ยายหน่อยเอาชี้ยายหน่อย
กาดีกากากา
ไหนกาดีตัวไหนกาดีไหนกาดีชี้ยายหน่อย
กากากา
ไหนกาดีตัวนี้ออกตัวนี้ออกชี้ยาย วันนั้นมันชี้ออกตรงเป๊ะเลยเดีย่า เอาเลือกให้ยายหน่อยได้ยายให้ยายซื้อตัวไหนอ่ะ ตัวไหนให้ยายซื้ออ่ะ
กากากา
นี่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 เรียกเรียกตัวไหนให้ยาย
กากากา กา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 
กากาตัวไหนค่ะกาตัวไหนนี่นี่นี่กาตัวไหนนี่ นี่กาตัวไหนให้ยาย ไหนกาตัวไหนให้ยาย กาให้ยายดิ กาให้ยายหน่อยแล้วกาให้ยายหน่อยอันนี้ลาวข้างบนลาวและล่างหน่อยนะอันนี้กาตัวไหนให้ยาย เอา กาตัวไหนให้ยาย โอ้ยกาไปทั่วทีบแล้วไปฮะนี่ ศูนย์มึงเกิ้งศูนย์ใส่ตัวใดล่ะลูก
ให้ศูนย์เลยล่ะ ให้ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหน
ขวบเก้าเดือน อากาดีตัวไหนยายชี้ยายก่อน ตัวไหนกาดี โอ้หกสองมือไหนมันสี่ออกสามตัวเลยได้ย่า
อืม
แล้วมันจะซื้อตัวไหนอันไหนให้ยายซื้อตัวไหนยายซื้อตัวไหน นี่ในนี้ยายซื้อตัวไหนเร็วชี้ไหนหน่อย เร็วเร็ว
ไม่รู้เลยวะ
จะเขียนให้เองเขียนตัวไหน เอาเขียนให้เองเขียนเขียนมาเขียนมา
คิดมืออยู่
เขียนมาให้ยายเร็ว